ปลานิลเข้ามาครับพี่น้อง ทันบ่เด้อทันบ่เด้อ โดนบ่มันโดนแล้วครับพี่น้องบ้านโดนละโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยอย่าของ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  อย่าของอย่าของโอ้ย ของเรียบร้อยครับพี่น้องได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยเกือบสาวไว้บ่อยู่ ผมว่ามีโลแน่ มีโลแน่ตัวนี้มีโลแน่ เด้อ ผมว่าสิสาวขึ้นมาเลย นี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ดึงขึ้นมาเลยดีกว่า มา ถ้ามานี่ก็สิได้กิน ถ้าบ่มานี่ก็สิหลุดตุ่มลงโลด มา วัดดวงเบิ่งมา หลุดตุ่มก็ ถึงโคกแล้วล่ะวะ นี่โอ้ย บ่หลุดบ่หลุดปานนี่ อ๋อ โอ้ย ครัวปลาแดกมื้อนี้มาหาปลานิลไปแม่บ้านเผาเกลือครับพี่น้องตอนแรกว่าสิหาใส่ประมาณ สามสี่ ขีดนี่ละบัดนี้ เกินคาดได้บักใส่โลมา <laughs> มันแล้วก็ กลับเลยครับพี่น้องไป คุณ ได้ปลามาแล้วนี่โอ้ดังไฟถ่าเลยบ่
เออ
ต้องเปลี่ยนเตาแล้วล่ะ
อ้าวทำไมอะตัวใหญ่เหรอไม่พอเหรอ
ตัวใหญ่แล้วล่ะเอาตาสั่งมาสั่งเบิ่ง
ฮะ
<laughs> อ่ามาลองเบิ่ง หมู่ไว้ว่าโลหนึ่งพุ่นเด้นี่ คิดว่าจังใดถึงโลวะ
ถึงอยู่โลสองได้มั้งเดี๋ยวดูกัน สั่งกัน
<laughs>
ตัวเออตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว ได้ตัวเดียวก็กลับเลย
อุ้ยโลสองโลสามพุนละเออว่าคิดว่าถึงนะ
โลสองเลยบ่เอาลองเบิ่ง ปั๊บ
อ่ะ ว้า
โอ้เกือบสองโลตัวนี้โลโลห้า
โล โลห้า
เออตัดกระสอบออกขีดหนึ่งเนาะโอ้ สุดยอดสุดยอดใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาจัดสรรเลยเด้อ
เออ
ปลาเผาเกลือสูตรใดบ่นี่ครับพี่น้องจักเป็นอิหยังต่อมีหยังเครื่องเพิ่นยัดใส่ในพุงปลานี่เอ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสุกนำกันครับพี่น้องบัดนี้ เบิ่งอาการแล้วสิไหม้ก่อนสุกแล้วครับพี่น้อง โอ
วาย้
ย เบิ่งกันน่ะ
อุ้ย
ไอ้ทรงเครื่องเพิ่นเป็นแนวใด อืม เห็นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังใดได้บ่
หื มันจะแตกวะฮึ
เพิ่น เว้ยสุกบ่ล่ะเพิ่นใส่ปลาแดกพร้อมแล้วครับพี่น้องโอ้ยหล่นหล่นดึงไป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 
วายเออเออเดี๋ยว เดี๋ยว
หึ
อืม
เฮ้ย
อืมได้แล้ว
เป็นแนวใดบุนี่ครับพี่น้องบุ้ยว่ามันแกงบาดนี่ <laughs> พักกะมองสุกมองบ่เด้อเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองโอ้ยเข้าก็ฮ้อน มีแต่แนวนอน ขอลองมึงจะค้ำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยแซ่บไปแล้ว
แซ่บอยู่บ่
อืม
ขอจำแจ่วจักบาทก่อน <laughs> เทิงเกลือเทิงปลาแดกยังสิจำแจ่วอยู่พี่ อืม
เฮ้ยหมองมันแซ่บ
ใจได้ใจได้ครับพี่น้องผ่านอยู่
นี่หมองแซ่บ
อืม หอมหอมมัน หอมเกลือหอมปลาแดก <laughs> สุดยอดมาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆร่วมกันอืมนี่ยังเกาะ ปลาปลาอบทรงเครื่อง <laughs> ปลาเผาเกลือทรงเครื่องครับพี่น้องมามาแซ่บๆน้ำกัน
นี่หมองแซ่บ
ใส่ หัวมันพี่แล้วมึงแซ่บหามึงแซ่บบ่พอบู๊ยเบิ่งแนะนำมักเพิ่นครับพี่น้อง น้ำมักเพิ่นสุดยอดเลยเพิ่น ผักก็บ่สุก <laughs> มันอบ
โอ้ยมันอบไงมันมันมันอบอืมพอได้กลิ่นซื่อๆ
อบบ่ได้สุก อยากกินฟังนี่แหละอยากลองกินฟังนี่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
เอา รสชาติมันจะเข้าปะล่ะตัดนี้ออกนี่อ่ะ
อืมจังว่า หาหม่อง
อ่ะ
เออเออแม่นอยู่บัดนี้แม่นอยู่แม่นอยู่อุ
อืม้
ยเนื้อขาวต้อง หืม อุ้ยโอ้ฮ้อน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 
ตรงนี้เข้าปะพี่
ข้าว แซ่บกว่าเออเผาธรรมดาอยู่ หอม หอมเครื่อง อืมหม่องนี่ยังแซ่บเนี่ยหม่องพุงมัน อือหือมันจะจ่อย